สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาทำ challenge สนุกสนุกกันอีกแล้วนะครับ ในตัวเชียงเมืองเชียงใหม่ละนะฮะก็คือปกติเราจะขับรถขึ้นดอยสุเทพเนาะเราก็ขับขึ้นไปเลยนะครับ วันนี้จะมานั่งรถแดงนี่ครับนั่งรถแดงขึ้นดอยสุเทพนะครับ เนี่ยว่าจะเป็นมีบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตบรรยากาศบนดอยสุเทพ ช่วงใกล้ เทศกาลสงกรานต์เนาะว่านักท่องเที่ยวจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอารายละเอียดให้แฟนๆชมเลยนะครับ ว่าการนั่งรถแดงขึ้นไปมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไงนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวติดตามชมในคลิปเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็น rate ราคาเนาะก็คือขึ้นคนละ50 บาทลง50 บาทนะครับ ก็คือไปถึงเฉพาะวัดพระธาตุดอยสุเทพเนาะถ้าจะไปภูพิงก็จะต้องเพิ่มราคานะครับ ตามเนี้ยแล้วก็บ้านแมวดอยปุยนะครับ แล้วก็ขุนช่างเคียนอะไรนะครับ
ซากุระมันขึ้น200ลง200
แต่ ครับแต่ช่วงนี้แบบมีแล้วเนาะซากุระ
มีเดือนเดียว
<laughs> ครับนะฮะก็
มีเดือนเดียวมีมกราเดือนเดียว
ขุนช่างเคียนนะครับพญาเสือโคร่งก็จะมีปีละครั้งนะครับ แล้วก็เราก็เคยไปอัปเดตให้แฟนๆชมแล้วนะครับผมนี่แต่ถ้าราคาเหมาก็เริ่มต้นที่ประมาณ800 บาทนะครับ โอเค ครับคิวรถเนี่ยก็จะอยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผมก็คือจะเป็นถนนห้วยแก้วที่ทางขึ้นดอยสุเทพเนาะถ้าเราจะขึ้นดอยสุเทพเราจะต้องผ่านตรงเนี้ย ทุกครั้งนะครับถ้า อันนี้แนะนำก็คือถ้าใครเอารถส่วนตัวมาแล้วขับรถคิดว่าตัวเองขับรถขึ้นดอยไม่คล่องเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยหรือเกิดอันตรายก็มาใช้บริการกันได้นะครับ พี่ๆเขาก็ใจดีทุกคนนะครับผม มาดูตรงนี้นะครับ นะครับตอนนี้รถก็มาจอดรอเราแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปกันประมาณ5 คนนะครับผม พี่ซองไปเลยรุย <laughs> นะครับไปกับ สมาชิก ลุยดอยนะครับเชิญครับพี่นัทครับ นี่ ถ้าเมารถก็นั่งหน้าได้นะครับผม
แล้วแต่ครับ จะจ้าขึ้นไป
เพื่อนสมาชิกบ๊ายบายให้กล้องหน่อยครับ เย้วันนี้เราไปลุยดอยสุเทพกันนะครับ <laughs> กับ พี่รถแดงโอเค ไปครับ ครับตอนนี้รถก็เคลื่อนตัวออกจากบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็คือขึ้นไป บนดอยสุเทพนะครับผมบริเวณนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับครูบาศรีวิชัยก็เป็นผู้บุกเบิกการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพนะครับแล้วผ่านมาก็จะเป็นวัดศรีโสดาเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็ถนนขึ้นดอยสุเทพก็ได้รับการ ขยายนะครับผมกว้างกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะแล้วก็ สามารถ วิ่งได้ด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมีการลาดพื้นถนนใหม่เนี่ยครับ เรียบกริบทีเดียวนะครับก็ขึ้นไปได้สบายๆนะครับถ้าใครขับรถคล่องก็ขับรถขึ้นมาเองก็ไม่ยากนะครับผมแต่ถ้าคิดว่าขับไม่คล่องก็ใช้บริการรถแดงกันได้นะครับผมก็ราคาไม่แพงครับผม แล้วก็คนขับเขาก็ขับขึ้นลงทุกวันเนาะเขาก็มีความชำนาญทางนะครับผมเนี่ย แล้ว เขาก็ขับไม่เร็วครับผมก็ค่อยๆไป นะครับไปตามทางเรื่อยๆนะครับแต่ สำหรับคนเมารถเนี่ยก็นะครับก็นั่งแล้วก็เอาหน้ารับลมนะครับ สบายๆเนาะตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวหนึ่งนะครับจุดชมวิวดอยสุเทพ เนี่ยรถก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นไปครับผม สองข้างทางก็ ต้นไม้ร่มรื่นครับผมมีความ สบายตา นะครับรถก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาประมาณ20นาทีก็ถึงแล้วนะครับจากหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่จนถึงดอยสุเทพเนี่ยก็ประมาณ10โลนิดๆนะครับผมถ้าไปจนถึงภูพิงก็ประมาณ 12-13 กิโลนะครับ บนเส้นทางนี้ก็จะ สามารถไปชมพระตำหนักภูพิงได้นะครับแล้วก็ไปบ้านม้งดอยปุยนะครับผม แล้วก็ถ้าในช่วงมกราเนี่ยก็จะมีซากุระขุนช่างเคียนนะครับเป็น ดอกพญาเสือโคร่งเนาะที่อยู่ใกล้เมืองที่สุดนะครับ เนี่ยเราก็มาถึงโค้งขุนกันชนะนนท์แล้วโค้งที่ มีความหักศอกมากที่สุดบนเส้นทางนี้นะครับคือมันหักศอกแล้วมันก็ ขึ้น ชันขึ้นไปนะครับผมเนี่ยถ้าใครขับไม่คล่องเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวเราก็มาถึงแล้วครับผม นี่บริเวณ เชิงบันไดนาคดอยสุเทพวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับผมเนี่ยสองข้างทางก็จะมีร้านค้าของชาวบ้านเนาะ ขายอาหารขายของที่ระลึกเนี่ยนะครับผม เนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเป็น ทางขึ้นบันไดนาค วัดพระธาตุดอยสุเทพ นะครับถ้าใครขับรถไม่คล่องก็แนะนำให้ ใช้วิธีนี้ก็สะดวกดีครับผมแต่ ถนนขึ้นดอยสุเทพก็ขับไม่ยากครับผม
เด้ถึงแล้ว
โอเคตอนนี้มาถึงดอยสุเทพแล้วนะครับผมโดยปลอดภัยนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะนั่งรถคันเดิมกลับลงไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ บนวัดก่อนนะครับผมนี่สำเร็จแล้วครับผม บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณ บันไดนาคนะครับ เพื่อขึ้นสู่ตัววัดพระธาตุดอยสุเทพที่อยู่ด้านบนนะครับ จำนวนขั้นบันไดก็จะมีทั้งหมด 306 ขั้นนะครับ ก็คือนับตั้งแต่ บันไดที่เราขึ้นมาจาก ตรงถนนนะครับผมจนถึง บน ยอดเลยนะครับ ก็คือมีจำนวนทั้งหมด 306 ขั้นนะครับ ถ้าใครมีกำลังมีแรงก็ มาวัดพลังกันได้นะครับ วันนี้ลุงเล็กก็จะ ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็จะมีจุดให้บริการ รถรางนะครับ เพื่อขึ้นไป สู่ บนวัดนะครับได้อย่างสะดวกนะครับ สมัยก่อนไม่มีรถรางเนี่ยก็ต้องเดินนะครับลุงเล็กก็ มาเดินขึ้นหลายครั้งละ นะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ห่างหายการเดินขึ้นไปนานเนี่ย ก็จะกลับมาลองกำลังขาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อาจจะไป เดินไปพักไปนะครับ เพราะว่าแรงไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มาเดินไปด้วยกันนะครับผม สำหรับบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็ มีจำนวนทั้งหมด 306 ขั้นนะครับ อย่างที่บอกไป เป็นบันไดเก่าแก่เนี่ยอยู่คู่กับวัดพระธาตุดอยสุเทพมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับผมก็คือในอดีตก็ หลังจากบุกเบิกสร้างทางขึ้นมาก็จะมาจนถึงตีนสะพานบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพตรงนี้ครับผม แต่มันก็จะไม่ได้แบบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีชานพักเป็นระยะระยะนะครับ ให้พักขาเนาะแล้วก็ถ้า ใครที่คิดว่า ไม่ไหวก็เดินไปพักไปได้นะครับผมเนี่ยก็เขาก็เชื่อกันว่าถ้าได้มาเดินขึ้นบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพก็จะได้ บุญกุศล สูงนะครับผมแต่ปัจจุบันก็จะมี ลิฟต์นะครับลิฟต์หรือรถรางเนี่ยพาขึ้นไปสำหรับผู้ที่คิดว่า ไม่ไหว <laughs> นะครับ ก็ไปใช้บริการได้นะครับ ก็คนละ20 บาทเป็นค่าบำรุงวัด นะครับ ตัวบันไดก็ได้รับการ บูรณะปรับปรุงมาโดยตลอดนะครับ ปัจจุบันก็มีความสวยงาม เนี่ย นะครับ แล้วตอนที่เราไปก็เป็น เวลาสักประมาณ8 โมงนะครับ ก็มีแสงพระอาทิตย์ลอดลงมาก็มีความสวยงามเลยทีเดียว นี่ตอนนี้ ก็เหลือไม่กี่ขั้นนะครับเราก็จะถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับผม หลังจากไม่ได้เดินมา หลายสิบปีนะครับ วันนี้ลุงเล็กก็ กลับมาพิชิต บันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพกันอีกครั้งแล้ว นี่มาถึงแล้วครับผม ในที่สุดก็ทำสำเร็จนะครับ ปกติช่วงหลังนี้ก็คือ ขึ้น รถรางตลอดนะครับนี่ บรรยากาศบนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่ ลุงเล็กเดินขึ้นบันไดมาพี่สองแต่พี่สองขึ้น
สุดยอด พี่ตรงขึ้นลิฟต์มาฮ่าฮ่า
ลิฟต์มาโอ้นะ นั่นแหละ306ขั้นพี่สองถามเขาแล้วนะว่า
โอ้
ความไอแต่ละขั้นเนี่ยคือจำนวนรวมทั้งหมด306ขั้นนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้ว
อ่าอ่า กับพระธาตุภูสิงห์ที่ลาวที่ไหนเหนื่อยกว่า
นะครับ พระธาตุภูสี ลุงเล็กว่าภูสีเหนื่อยกว่าวะ
เหนื่อยกว่าใช่ไหม
ตอนนั้นที่เราไปภูสีเหนื่อยเนาะ
หอบแฮกๆเลย
นั่นแหละขนาดว่าอากาศเย็นกว่านี้นะครับผมก็คือตอนนี้เรามาถึงแล้ว
เออ
หลังจากที่สักการะพระธาตุดอยสุเทพกันเรียบร้อยแล้วนะครับขาลงเนี่ยลุงเล็กก็ขอลงลิฟต์ดีกว่านะครับก็เป็นรถรางนะครับให้บริการที่ราคา20 บาทเนาะได้ทั้งขึ้นและลงนะครับผมก็จะได้ตั๋วมาแล้วก็เก็บตั๋วไว้ สำหรับขาลงด้วยนะครับถ้าใครขึ้นมาเนาะก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับผม สำหรับคนที่คิดว่าเดินบันไดนาคไม่ไหวก็ใช้บริการลิฟต์ได้นะครับ แป๊บเดียวก็ลงมาถึงแล้วนะครับผมขาลงเนี่ยลุงเล็กขอใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าหมดแรงกับขาขึ้นไปเยอะแล้วนะครับเนี่ยวันที่เราไปก็ มี นักท่องเที่ยวมาหน้าตาพอสมควรนะครับผม นี่แล้วก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะมีคนรอขึ้นต่อคิวยาวเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะพี่ซองเราก็จะกลับกันแล้วครับตอนนี้ก็กลับรถคันเดิม
แล้ว คันนี้ใช่ไหม
คันนี้แหละแต่ว่า มีผู้โดยสารอื่นไปด้วยกับเรานะครับ กับคันเดิมนะ โอเค นี่ก็ มาถึงแล้วนะครับที่ ข้างล่างเนาะครับผมก็คือถนนห้วยแก้วที่เราขึ้นรถไปครั้งแรกนั่นเองนะครับ
อ่า ใช่
เรียบร้อยแล้วนะครับผมเย่แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วย ขอบคุณครับ